สวัสดีครับผมมานานเจอกันทีนะครับ ผม Son Bangmod นะครับ เหมือนเดิมเลย วันนี้เรามาตกปลากันนะครับ วันนี้หมายผมจะเป็นหมายปลาช่อนล่องสวนนะครับ ก็ไปเราไปลองกันไม่ได้มีสปอนเซอร์จาก นี่เลยครับ ตัวเล็กน่ารักครับผม Iron Frog ขนาด4เซนนะครับ ตัวเล็กน่ารักสาย PE มัสตารินะครับ ไป เราไปเดินดูนะครับ เป็นยังไงบ้าง ที่มองไม่ผิดนะฮะ หัวปลาช่อนนะ ผมมองพลาดปะ ช่อนครับปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนตามมา ตามตาม กัดแล้วครับ กัดแล้ววิ่งแล้วครับครับเลยครับผม ครับ ครับผม Iron Frog นะครับ ครับ สวยๆครับตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะฮะ เราครับกัดเหยื่อ Iron Frog นะครับผม ตัวนี้เลย Iron Frog เต็มคำครับขนาด4 เซนนะครับปลาช่อนน่าจะขนาดประมาณครึ่งกิโล สายมัตตาลีครับผม PE3 ตัวนี้เลยนะครับ ร้อยครับผม โอเค